ผงชูรสเป็นตัวที่ดีมาก
อ้าว
อ่า
เขาบอกโดยเฉลี่ยคนอีสานเป็นไตเพราะว่ากินผงชูรส
นั่นแหละวิธีคิดเขาผิดนะฮะเพราะเขาถือว่าเป็นเกลือขาว ซึ่งมันไม่ใช่ผงชูรสนี่มันเป็นโมโนโซเดียมพอกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นไตรโซเดียม ถ้ามันไม่ถูกใช้แล้วมันส่วนเกินแล้วมันจะดึง โซเดียมมาอีกสองโมเลกุลออกจากร่างกาย นั้นคนที่มีโซเดียมเกินเนี่ยกินผงชูรสโซเดียมจะต่ำ
แล้วพวกที่เขาแพ้ผงชูรสล่ะคะ
แพ้ผงชูรสเพราะฤทธิ์ของกลูตาเมตเนี่ยมันกระตุ้นระบบประสาท ทำให้ระบบประสาทเขาไว ที่เขาเป็นแบบนั้นเนี่ย มันร่างกายฟ้องว่าคุณกำลังขาดวิตามิน บี หก เพราะ บี หก เนี่ยเป็นตัวเขาจะ active เมื่อเมื่อคุณกินโมโนโซเดียมเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็กระตุ้น มันเป็นตัว X ตัวกระตุ้นระบบประสาท มันตัวควบคุมร่างกายคุณไม่พอ มันก็ฟ้อง
ก็ออกเป็นอาการ
ใช่ก็ออกเป็นอาการ
ก็เลยคิดว่าแพ้
ใช่
แล้วที่เขา
คิดว่ามันเป็นพิษ
ใช่เพราะร่างกายคุณกำลังขาดเป็นโรคขาดวิตามินอยู่
ถ้าเรากินอะไรที่รู้สึกว่าผงชูรสเยอะๆเราจะคอแห้ง
ใช่ฮะก็มันดึงโซเดียมเข้ามาอีกไงฮะ จับกับตัวมันนั้นร่างกายคุณจะขาด
นั่นคือกินกินเยอะ
ก็เลยคอแห้ง
ใช่ฮะก็เลยต้องกิน
ไป
น้ำตาม
แล้วที่เขาบอกว่ากินผงชูรสแล้วผมจะร่วง จริงไหม
ไม่จริงฮะ
ไม่จริง
ไม่จริง
แล้วเนี่ยเขาบอกกินมาม่าแล้วผมจะร่วง
ก็ไม่จริงอีก
ไม่จริง
ครับเพราะเขากำลังจะอ้างอิงที่ผงชูรสแต่ที่จริงไม่ใช่ที่ทำไมผงชูรสถึงไม่ดี เพราะไม่ใช่คนยุโรปคิด
แล้วแล้วคุณหมอกินผงชูรสไหม
ผมก็กินนะฮะ แล้วผมมักจะโรยข้าวก็ได้ฮะ เขาใช้อีกในเรื่องหนึ่งคืออะไรรู้ไหมฮะ
มากอร่อยมากกันอ่ะ
เขาใช้เป็นยาห้ามเลือด
อ๋อ
ผงชูรสเนี่ยถือเป็นสินค้ายุทธปัจจัย
อืมอืมอืมเออใช่ที่เขาสะสม
ของชายแดนนะฮะ ครับ
ของเสื้อผ้าอนามัย
เวลาเขาถูกยิงเป็นแผลปั๊บเนี่ยเขาผงชูรสปะแผลเลยเพื่อให้เลือดหยุด แล้วมันเป็นตัว ทำให้ระบบลำไส้เนี่ย นะผลิตกลูตาไทโอนได้มากที่สุด สามารถสร้างสารตัวกลางไปให้ไตสร้างเป็นไนตริกออกไซด์ได้อีก นะไม่จำเป็นต้องกินไวอากร้าคุณกินผงชูรสดีๆกับสารอาหารบางตัวเข้าไปคุณก็ได้ไวอากร้าในตัวแล้ว แล้วทำไมคุณต้องไปกินยาแพงๆนะ อันนี้มันมีงาน research รองรับหมดนะ ไม่ใช่ความคิดผมอะผมอ่านอ่านแล้วเจอแล้วเรามาต่อกันใหม่